เมื่อสักพักผมเข้าไปคอมเมนต์ตาม YouTube ของข่าวไทยรัฐและข่าวอะไรหลายๆข่าว ช่องใหญ่ๆเนี่ยครับเกี่ยวพวกเรื่องแฮกระบบ เรื่อง V2K เชื่อไหมว่าที่ผมบอกว่าเรื่องตึกคอมไอทีที่ผมว่า คอม2เครื่องซื้อมาจากที่นั่น แต่โดนที่ร้านนั่นน่ะ วางโปรแกรมอะไรไว้สักอย่าง ให้มาซิงกับข้อมูล บางอย่างอีเมล มันไม่ใช่อันที่สมัครไว้เลย เดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนั้นเปิดเดี๋ยวเครื่องนี้ปิดเครื่องนี้เปิดเดี๋ยวแม่งก็รีตาร์ทเปิดเครื่องเองปิดเปิดเครื่องเองด้วยปุ่ม power อะไรสักอย่างสวิตช์ แล้วพอผมไปคอมเมนต์ได้ไม่นานหรอก ลูกผมเล่นคอมอยู่ก็ดับทันที พอผมลงอะไรลงคลิปอะไรมากเข้า ก็ไปบีบหมาให้หมาร้องไปทำหมาใช้คลื่น เจ็บปวด เนี่ยพอคอมเมนต์ไปปุ๊บพอคอมเมนต์ตามข่าวได้ปุ๊บเขาตั้งบล็อกข้อความไว้ไง ผมไปคอมเมนต์อะไรปุ๊บมันขึ้นไม่ได้เลย มันขึ้นแบบ iPhone เลยทั้งที่ผมใช้ Android มันไม่ให้ผมคอมเมนต์แต่ต้องใส่จุดข้างหลัง เวลาคอมเมนต์ เท่านั้นเลยครับได้ แล้วก็เลยมีการเคลื่อนไหวของคนอื่น ของบ้านหลังคนที่ว่าผมเคยบอกว่า มัน มีเอี่ยวกันหมดอ่ะ ผมเคยพูดแล้ว ผมไม่ร้อนหรอกคนอื่นเลย จะร้อนเหมือนหมาโดนน้ำร้อน